สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนน
เขา
เอาเขาจบหมดแล้ว
กกอกนะคะทุกคน
หลังจากแนนเข้ามาครับสภาพก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เละแล้วแนนน่ะ
ทุกคน ใช่ ฮะ
รับงานหนักเด้
โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือเมื่อกี้ไปย่างเนื้อมานะคะแล้วเข้ามาก็มีย่าชีนะคะ
ก็เห็น
ทรงผมแปลกไหม
นั่นแหละเจ็บมากตอนนี้
ใครจัดให้ย่า ก็ไม่
ไม่ใครหรอกไม่ใครหรอกไม่พ้นคนนั้นเลย
ไม่พ้นคนนี้ โอ้โห ตกใจเลยนะคะทุกคน พี่อ้อด้วยทุกคน <laughs> มีหัวโผล่ด้วยนะตัวนี้ ทุกคนต่าง เดี๋ยวคนต่อไปจะเป็นพี่แอนใช่ไหม
พี่แอนแล้วก็พี่แนน
ฮะ
ผมยาวยังคืออ่ะคนโค้งใหญ่เลย
โอ้ตายแล้ว
เป็นกระยางพรีเมียมเป็นกระยางห้องกระยาง
นี่นะคะทุกคน
กำลังลอง
เออลองทำดู
ต้องลองแล้วจะเอง
แปลงโฉมนะคะเปรี้ยวแปลงโฉมป้าด
เบิร์ดเบบี้ของไอเซอร์น้อยๆนะ
เพื่อเลยนะอีเธอ
เอาก็เอาอันนั้นห้ากมันออกก่อนมันเจ็บเราดึง
อืม
มันพันกัน
ไอเปรี้ยว พี่อ้อแล้วก็ยาชีไม่น่าได้ยินเสียงคุยกัน แล้วก็อืม เข้ามาแล้ว โอ้โห เปลี่ยนไปเลย
ต้องขอบต้องขอบคุณเปรี้ยวมากเลยนะ
โอ้โห
อ่าไม่ได้เลย
มาก้มมา เดี๋ยวนะ
หล่นมาจากทางนี้นะ
ลายต่อไป เอ้ยอย่าตีแห้งเลย
เออ ละเลย
พี่แอนนะคะทุกคนคนต่อไป เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ วิธีการทำ อืม ผม
คนละสีเลยได้กี่สีนี่ผมพี่แอนนะ
เราจะทำสีผมใหม่ไทยคะแนนเราจะทำผมใหม่นะคะ ตอนเย็นนี้ค่ะ เอาไปส่งของเป็นบ่ายสามอะไรนะ
อันมื้อนี้มันปิดจังโมงไปส่งยี่สกลก็ได้
นี่นะคะทุกคนผมพี่แอนคือ
ไปตอนบ่ายแล้วก็จบ
สู้ชีวิต
จบงานเลย
อืม โอเค
ไปบ้ายเหรอ
อืม
อืมจะไม่ตรงทำไม
นี่แม่เปรี้ยวกำลัง วิธีการทำก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแอดเปรี้ยวก็จะเป็นช่างเสริมสวยประจำร้าน
ช่างเสริมสวยจำเอฟออฟบริษัทไปแล้วเนี่ยจำแอดมินไปแล้วเนี่ย
โอเค
ใช่
เม็ดเปรี้ยวจัดให้
ที่แต่หาทางไปให้ได้เลยเนาะ
เปรี้ยวจัดให้ทุกๆคน
ก็ไปอีกละสวนทุเรียนนะสงสัยไปกับสวนกับป้า
ใคร
ใครไป
อยู่พันนานนะเหรอ
อืม
ไปเมื่อนี้เหรอ
ไปรูปเราเออเห็นดิเออฝนลงคือได้แม่ไปกับเขาประตูสวนประตู
อ๋อ ของเอ้ยฝน
อ๋อ
อืมอืม
ปวดหู
โอ้ย
เข้าไปนะลูก เข้าไปนะ
เอาคือฟ้าไปได้มีทางเขาเลย
เขาเขาบ่ส่วน เขาเอาฝนกับส่วนตอนเขาบ่ได้หาเขาไปนะ
แอดเปรี้ยวจัดให้ทุกๆคนเลย
เขาบ่อยากให้เขาไปนำ ก็ไปถามอยู่เขาส่วนอยู่ไปไสวะเขาเขาบ่ได้
เออ
เขาเขาบ่ได้เว้าว่าแล้วไปสิไดซ้ำ
อืม
เดี๋ยวนะ
คำเออฝนส่วนแล้วปะคำเออฝนแล้วไปเว้า
หนึ่งสอง
กินอะไรวะ
กินน้ำยาหนู
น้ำยาอะไร
ใส่ผม
น้ำยาใส่ผม
เออแรงนะเนี่ย
ขึ้นมา
โอ้ my god ทุกคน
โอ้โหย
แต่แต่พี่แอนมีหน้าม้าเนาะ
กลางคืนนี้มันจะยืนข้างทางนี่วิ่งเลยนะเหวอเลยนะยืนเหวอก็เลยนะยืนข้างทางอ่ะ
คนหัวลุก
ยืนสี่คนอย่างเงี้ย
ดูสีผมแอดมิน
อ้าว
ดูสีผมแอดมิน
โอ้ย
คือหลุดวะเดี๋ยวเด้อ
ยาชีมาดำ
ไม่ผมแอน ผมแอนมันสั้น
ไม่สั้นนะ
ผมแอนมันสั้นกว่าคนอื่น
แต่อันแน่นๆ
เดี๋ยวต้องมัดอีกรอบนึงมัดหัวจุกมันกับผมเลย
อืม
เจ็บ
นี่นะคะผมก็เริ่มตั้งมาแล้วนะ
เจ็บวะ
เออวันนั้นต้องเอาอย่างอย่างหัดแกง
คะ
ผมแอนมันสั้นเออต้องไม่ได้อย่างนั้นแหละ
ฉันเจ็บมากนะ
เรียบร้อยแล้วทุกคน
รอเรียวรอเรียวที่ไหนก่อน
นี่นะคะ
รอเรียวที่ไหนทำผมแบบนี้
ฉันฉันเจ็บมากนะชาวเดอร์ เออ ต้องเอาสีดำนะมัดตรงนี้ป้าสูงนะ
มันต้องอ๋อนะตัดขวดอ๋อก็เขียนเนาะ
เรียบร้อยนะทุกคน ทรงผมก็จะเป็นประมาณนี้
อืมอืมจะแตกหน่อคือเดียวไหม
ส่วนเราส่วนเราก็รอดตัวไปนะคะเพราะเราไปย่างเนื้อมา
เหรอ เธอจะรอดใช่ไหม
กลับมาค่ะ
ใช่
แตกหน่อนะทุกคนแตกหน่อกันหมดเลย
โอ้
เขาคือเอสเจ็ดมีแดง
แตกหน่อข้างบนพี่แอนไอ
ถ้า
เอา
เปีย
ก้มก้ม
มากินเนื้อแล้ว
ก้มกินข้าวแล้วจะหัวชนกันไหม
ทิปเข้าอยู่ใส่สารยา
โอเค
ทั้งหลังละมาแต่ซ่าแล้ว เราเอาไปนะนะบ่ไป
thank you
เดี๋ยวที่เข้า
เบิ่งว่าตัว
รายต่อไปนะคะ
เขียน
ฮะมันมันมันแค่หลังแค่หลังเบิ่งเนาะ
นี่นะเสร็จแล้ว พี่
เรากินข้าว
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะ
แอน
อยู่ทางหลังแต่โต๊ะ
คะเดี๋ยวเราไปต่อคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาต
นางสาวผมตั้งนะคะ
คลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
มันขึ้นยัง
เข้าไปใช่ไหม
เอฟ
ใครมา
มัน
เออ
ใครมา
แคปไม่ได้
ฮะฮะเขามาซื้อขวดค่อยแล้ว
ฮะ
บ้าใครขายขวด
เป็นไรเป็นไร
ขายของเหรอ
ยากไปปวดหัว
มา
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเร็ว
โอ้ยมาอ้อนี่โอ้
ทุกคน สรุปคือเราไม่รอดนะทุกคน
ยที่เรา ที่เรารักขยะที่เรารัก
แอดเปียวก็มาทำผมให้เรา ต่อนะ นี่ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรหางมันเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะทุกคนว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง
คน มารับดูขยะ เออ
ค่ะหนูแค่บอกไว้เพราะพวกหนูจะไม่อยู่
โอ้โห ทุกคน
ถ่ายให้หนูนะคะ หนูจะส่งรายงานบอสใหญ่
เป็นวิดีโอตรงใช่ไหม
วิดีโอก็ได้ค่ะ รูปก็ได้
ทีมผมตั้งนะคะ เปรี้ยว
หนึ่งสองหนึ่งสองแจ๋ว
บริษัทเดียว ที่ทำได้
โอ้โห
นี่ยายพี่คุณหนู
มาย่า
แต่ไม่ย่าเอาไปของเขา
เงียนถ่ายแล้วนะ
โอ้ยเราเป็นเบิร์ดอันนี้เป้เอาไปซื้อขนมเสียเสียสิบห้าบาท
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จังหวะนะแท้
ล้างขยะ
ตกนั้น
ปวดบริษัทเก็บไปตั้งหลาย
มันไม่ได้เป็นราคานะ
เรียบร้อยทุกคน
สิบห้าบาทเพียวไปซื้อขนมล้างกระดาษ
โอ้ย
ไปซื้อของแล้วกลับมานี่
นี่นะคะทุกคน
เนี่ยลงมาสั่งงานเยอะเป็นอย่างนี้แหละ
เรา ทรงผมเรานะคะ
โอ้ยเมื่อเช้านี้เขาว่าลุงจ้างงานเยอะแล้วเขาซุงยาอัน
ลุงสั่งงานเยอะ
เจ็บ
ไง
มันมีเอาอเฮออยู่
ลืมบอกว่า
มันมีเอาอเฮอเจ็บก็อดเอา มันมีเอาอเฮอ
พอ พอกับป้าแตนนะคะ
เอาหันมา
อ๋อเบิ่งเพิ่นดูนะ
เอา
อะไรไปแล้ว
เอาเอาเปิดมันแตกเอ๊ะเปิดเจ้าเสิร์ฟมาเหลือเมื่อกี้นี่นะ ใจเย็น
แอดมินหากันแล้วตั้งแต่สายตรงมาครับ
สามเพศ
เอ็นมาเลย
เอางานก็เชิญอากาศนะคะลุง
เนี่ยลงมาสั่งงานเยอะแอดมินเลยเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยอ่าโอเค
เอฟเฟอร์ลูกเงียบไปเพนเลยวะเงียบไป
นะ
เดี๋ยวสิครับ
เพนเลยวะ
เราใส่อันนั้นฟิลเตอร์
มีอะไร.